ด่วนล่าสุด คลังเคาะจ่ายแล้ว เช็คชัดๆ 4 กลุ่มตกหล่น คลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มอีก 9 ล้านคน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ เคาะแล้วกระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นเพิ่มอีก 9 ล้านคนเป็นล็อตสุดท้าย พร้อมเช็คกันชัดๆ มีใครบ้างที่ได้สิทธิ์รับเงินครับ ครับจากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมนัดประชุมคณะกรรมการเยียวยาอีกครั้ง เพื่อหารือถึงวิธีการช่วยเหลือกลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านราย รวมทั้งเสนอแนวทางการเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในมาตรการอื่น ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดครับ นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการเยียวยาผลกระทบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ให้รายละเอียดว่า ที่ประชุมได้พิจารณาการเยียวยากลุ่มประชาชนที่ยังตกหล่น พบว่าอยู่ราว 9 ล้านคน ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายที่จะเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง เพื่อพิจารณาเยียวยา สำหรับกลุ่มตกหล่นที่คลังได้ทำการพิจารณาเยียวยาที่ประชุม 9 ล้านรายนั้น สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ 1. กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.2 ล้านคน จากเดิม 2.4 ล้านคน 2. กลุ่มที่ลงทะเบียนรับเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนการรับมาตรการอื่นๆแล้ว เหลือที่ 302,160 คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน 3. กลุ่มเปราะบาง เช่น คนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็ก จำนวน 6.9 ล้านคน จากรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ 13 ล้านคน จะได้รับ 1,000 บาทระยะเวลา 3 เดือน 4. กลุ่มที่ไม่รับการดูแลจากประกันสังคม เนื่องจากประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือน จ่าย 6.6 หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน สำหรับตัวเลขเยียวยาในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น และกลุ่มอื่นๆ จะต้องให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะอีกทีว่า จะสรุปตามที่คณะกรรมการเยียวยาเสนอหรือไม่ แต่จำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่3 เดือนเช่นเดิมครับ อย่างไรก็ตามใน 4 กลุ่มที่ตกหล่นนี้คาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน 2 เดือนพร้อมกัน และเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน ส่วนถ้าหากครม.ไม่สามารถอนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้ จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะจ่ายเงินก้อนเดียวจำนวน 3 เดือน